ลองดูว่าจะออกเหมือนที่เขาลงไว้ในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับ กด Subscriber ที่มือถือของท่าน พร้อมกับกดรูปกระดิ่งอีกหนึ่งทีนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ กับช่วง ดี ไอ วาย ทำเองง่าย by ช่างแบงค์นะครับ วันนี้นะครับก็มากับซีรีส์เตานะครับ อี พี ห้า นะครับ วันนี้ <laughs> ไม่มีเตามาให้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหานะครับ กาดำ ถ้าไม่ดำจะเรียกกาเหรอครับ <laughs> ใช่ไหมเพื่อนๆ นี่นะครับ กามันดำดำนะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมจะมีวิธีนะครับ เช็ดคราบดำนะครับของกานะครับ ให้มันขาวใสเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ในซีรีส์เตา อี พี หก นะครับ ผมจะทำตัวแก้นะครับ ตัวแก้เจ้าเตาตัวเนี้ยไม่ให้กามันดำอีกต่อไปนะครับ ผมรบกวนเพื่อนๆติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยฮะ ไปเลย โอเคครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือกานะครับที่มันดำนะครับ นี่ดำนะครับ จากเขม่าของการที่เราก่อฟืนเนี่ยครับ ใช้ฟืนก่อไฟ อุปกรณ์นะครับ มีผ้านะครับ หนึ่งผืน คาโก้ครับ มาเกี่ยวอะไรกัน อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับผม ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้ขัดสีผมก็เลย เอ๊ะ ผมลองแล้วแหละ ผมลองเอามะนาว เอา อ่า น้ำส้มสายชูมาขัดมันก็ออกไม่ดีครับ แต่คอยดูเจ้าตัวนี้นะ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะ ใส่ผ้าเลยนะครับ ลูบไปเลยครับ เดี๋ยวจะให้เป็นแบบซีกเดียวก็พอนะครับ นี่ถูเบาๆนะครับ ดูปลายมือผมนะ ถูเบาๆนะครับ มันให้กดอะไรเนี่ย ผมใช้แค่ปลาย ปลายนิ้วกวักๆเฉยๆนะ ขาวขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหม ขาวขึ้นมาแล้วนะ นี่แบบง่ายมากๆเลยครับ ประหยัดแรงสุดๆเลย แล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวกลิ่นมันจะเข้าไปในกาไม่เกี่ยวครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จเราก็ไปล้าง อ่า น้ำยาล้างจาน หรือไปต้มไปอะไรได้หมดแล้วครับ ให้เรียบร้อยดูนะครับ ขัดไม่ ไม่ออกแรงเลยนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนที่ดำๆครับ นี่เป็นผ้าธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ฝอยขัดหม้ออะไรนะครับ แต่ข้อควรแนะนำนะครับ ให้เตรียมผ้าอย่างเงี้ยมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าคราบดำมันค่อนข้างหนาลองดูก็ได้นะครับ ถ้าใครมีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ ก็มีหม้อดำกาดำลองมาขัดดูนะครับ นี่ เหมือนซื้อมาใหม่เลยนะ เดี๋ยวมาดูคราบที่ฝากันครับ นี่ อันนี้ดำนะครับ อันนี้ไม่ดำ <laughs> โอเคครับผม สุดยอดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขัดด้วยสกอตไบรท์นะครับ ดูนะฮะ ออกแรงนะครับ นี่เอาตรงนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ออกแรงนะครับ ออกแรงนะ นี่กดอย่างแรงเลย <laughs> ฟังจากเสียงนะครับ นี่ฮะออกแค่นี้เองครับแตกต่างเนาะนี่สกอตไบรท์เลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับลืมให้ดูอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะว่าผมไม่ได้เปรียบเทียบนะครับก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ กับเบกกิ้งโซดานะครับมา ลองดูว่าจะออกเหมือนที่เขาลงไว้ในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะฮะเบกกิ้งโซดาครับ กดกับด่างเจอกันเกิดอะไรขึ้นครับระเบิดสิ <laughs> ไม่ใช่นะครับลองดูนะฮะ นี่นะครับกดกับด่างครับเจอกันแล้วก็อย่างนี้นะฮะ เกิดเกิดกลางๆก็เปล่า <laughs> นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองดูนะครับนี่ผมทดลองให้ดูเลยนะครับมา ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับ กดแล้วครับ ฟังเสียงนะถูแบบเออ ดูที่กล้ามเนื้อนะครับดูการเก่งนะครับ นี่นะฮะ ออกอยู่นะครับแต่ใช้แรงเยอะกว่าคาโก้นะครับถูชิวๆครับผมถูชิวๆบอกเลยนะพ่อบ้านแม่บ้านนะครับความรู้ใหม่เลยครับถูชิวๆนะครับอันนี้ออกแรงเยอะเลย นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองถูชิวๆนะครับนี่ฮะฟังเสียงครับนิ่งตึบครับต้องแบบอืดแรงๆครับผมโอเคนะครับผ่านนะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับทริปและเทคนิคที่ผมนำมาฝากในครั้งนี้นะครับก็เทคนิคการใช้คาโก้ในครั้งนี้นะครับผมค้นพบด้วยตัวเองนะครับโดยบังเอิญนะครับด้วยความพิเรนของผมเองแหละจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็เอามาลบรอยขีดข่วนนะครับผมเอ้ยทำไมมันดีจังอ่ะมันมันลบง่ายด้วยนะครับแล้วก็เอ๊ะทำไมเรามองข้ามไปเราไปมองถึงน้ำยาตัวอื่นหรือไปมองถึงอ่าข้อมูลอื่นๆนะครับผมก็เลยลอง เอามาถูกาดูปรากฏว่ามันใสนะครับมันเกิดความใสขึ้นมาแบบเฮ้ยนี่ความรู้ใหม่เลยนะเพราะว่า search ดูไม่มีใครทำเลยนะครับที่เอาโก้มาขัดคราบดำเนี่ยนะครับผมในครั้งนี้นะครับผมก็เลยจึงอยากแบ่งปันเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่างแบงค์ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรนะครับรบกวนกดติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ